รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Club Energy
วันหยุดเนี่ย เอาน้องแขจ๊ะน้องแขจะไปไหนจ๊ะหอบของพลุงพลังไปเชียว อย่าบอกนะว่าคอนโดพี่ดูแลไม่ดี พี่ตัดน้ำตัดไฟหรือเปล่า หรือว่าแอร์คอนโดพี่ไม่เย็น หรือยังไงหนูจะไปไหนไม่ได้อะจ๊ะค่าเช่าสองเดือนยังไม่จ่ายพี่เลยอะ
แหมพี่อย่าใจดำไปหน่อยเลยค้างค่าเช่าแค่สองเดือนเองเดี๋ยวกลับไปแล้วก็กลับมาจ่ายไหมนี่ตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่
แล้วมีแขจะไปยังไงอะจ๊ะเนี่ยของเยอะขนาดเนี้ย
แขก็จะไปรถเมล์ค่ะเพราะว่าแขไม่อยากขับรถเพราะว่ามันปล่อยควันดำแล้วก็ทำลายโลก
ไปรถเมล์ไม่ได้นะจ๊ะ ของพลุงพลังขนาดนี้ถ้าเกิดว่าสะพายไปปุ๊บเกี่ยวประตูล้มสะดุดหัวฟาดพื้นหัวแตกตายขึ้นมาใครจะจ่ายค่าเช่าพี่สองเดือนน่ะทำไมไม่ขับรถไปเองอะจ๊ะ
แขไปคนเดียวอ่ะแขว่าแขไปรถสาธารณะสะดวกกว่าไปแล้วเดี๋ยวรีบพี่ฟลอย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนจ้ะเดี๋ยวก่อนจ้ะไม่น่าเชื่อเลยจ้ะว่าคนอย่างแขเนี่ยจะรักโลกด้วยอะ
พี่ฟลอย
อ๋อคืออย่างนี้จ้ะคือพี่จะบอกว่าน้องแขเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยอ่ะช่วยลดโลกร้อนด้วยแต่พี่จะบอกให้ฟังนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการขับรถเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำลายโลกเสมอไปน้องแขรู้จักก๊าซธรรมชาติไหมจ๊ะ
อืม
ก็อย่างที่เรารู้กันดีนะจ๊ะว่าเวลาเราขับรถออกมาใช่ไหมเราจะมีไอเสียออกมาจากท่อรถใช่ไหมไอเสียเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกเพราะว่าไอเสียเหล่านั้นเนี่ยนะมีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็ไนโตรเจนไดออกไซด์แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาใช้ก๊าซธรรมชาติแทนจะช่วยลดโลกร้อนแถมยังทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่ขึ้นอีกด้วยจ้ะและก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะยังเป็นพลังงานที่สะอาดเพราะว่าก๊าซธรรมชาติอย่าง
ค่ะ
เอ็น จี วี เนี่ยนะมีสารประกอบคาร์บอนน้อยกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆและมีสถานะเป็นก๊าซทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์กว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆอีกด้วยปริมาณไอเสียที่เกิดจากเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยจึงน้อยกว่าโดยรถยนต์ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยสามารถที่จะลดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ได้ถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อื
เลยนะจ๊ะแล้วก็ลดก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ได้ถึง
ม
หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นไอเสียพวกนี้เนี่ยจะไม่มีฝุ่นละอองและยังทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นอีกด้วยจ้ะ
โอ้ยดีจังเลยอะค่ะขับรถโดยใช้ก๊าซธรรมชาติแบบเนี้ยสะดวกแถมยังช่วยลดโลกร้อนอีกนะคะ ว่าแต่ รถของพี่ฟลอยเนี่ยขับโดยใช้ก๊าซธรรมชาติหรือเปล่าคะ
แน่นอนอยู่แล้วจ้ะเรื่องประหยัดพลังงานพี่ฟอยคนนี้ไม่มีตกเทรนด์
งั้นดีเลยค่ะช่วยขับไปส่งแขหน่อยนะคะจะได้ช่วยลดโลกร้อนนะคะ ไปกันเถอะน้องกัจจินะ
ไปจ้ะตามมาเลยจ้ะรถพี่อยู่นี้จ้ะ
เดี๋ยวค่ะ หิ้วของตามมาด้วย ไปค่ะกัจจิ
ให้ขับรถให้ด้วยให้ถือของให้ด้วยเหรอจ๊ะมีแขกจ้ะรอพี่ด้วย โอ้ย มาจริงๆเลย
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.